ที่เรียนเคยเต้นทุกวันเอามาตอบกันนั่นเองนะโป้ทรีร็อกแบ็คขอโทษทีที่วันนี้สดจริงๆรดีพอยต์ชาฟอร์บิครับสวียร็อกเซ็ปเล็กเกอร์มัมโบมาชิ้งซาวซ่าซาวซ่าเตติปนี้บล็อกหน้าหลัง ชาเซเล็กเธอจับไปเก็บไวแอลแบ็กเล็กเธอตอ็องพีและโพนี่ร็อกแบ็กใหม่เก็บไวมัมโบเธอสิบหนี่เบบี้มัมโบมาร์ททีพอยต์ชาบอว์กดครับแซวีครับบล็อกเซฟเล็กเธอมัมโบมาดซาซ่า ซาวซาเ็ปนี่ล็อกเซตปชาเซ่เลกเกอรเก็บไปเอแเลแม็กเลคเกอเตอกับแล้วโูนี่็รกแบก